รายการนี้เหมาะสำหรับคนอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปควรได้รับคำแนะนำ
กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยครับผมมาอีกแล้ว รอบนี้มา Fortune Tiger เอ้ย Fortune Ox Tiger อะไรล่ะ <laughs> มาวันนี้ในค่าย พี จี อีกแล้วกับ Fortune เปลี่ยนเกมบ้าง หลายเกมเหลือเกิน นี่มาพี่พี่วัวดีกว่าพี่วัวกระโดดดีกว่ามา วันนี้ขอที่ห้าร้อยบาทก็พอเท่านั้นนะวันนี้ทุนที่ห้าร้อยขออนุญาตปรับ bet เลยห้าสิบบาทเลยแล้วกันเนาะ อืมว้าว อย่าว่าวเยอะดิ กดเร็วๆแม่งเลยแล้วกัน ยังไงอะกระโดดปะ เออต้องกระโดดแล้วแหละแหม กดรัวให้ขนาดเนี้ย อุ้ยแมวอย่างนี้ดิขอเต็มจอแบบเต็มแผงเต็มหน้ากระดานอย่างเงี้ย เป็นถุงทองเหรอถุงทองก็ได้ว่าขอให้เต็มจอนะโอ้โหเอาเป็นประทัดใหม่ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา โอ้โหส้มเหรอ ส้มมันจ่ายไม่แพงก็ดิ เอ้ย ขอซองมาซองซองมา เต็มจอหน่อย ต้องอย่างนี้ดิวะ มา ต้องอย่างนี้ดิวะ ต้องอย่างนี้ดิวะ ต้องอย่างนี้ครับผมมา ไอ้วัวกระโดดทีไรบรรลัยทุกทีนะบอกเลยเกมนี้ อะไรดอกนี้ โอเคห้าพัน ถือว่าค่อนข้างโหดอยู่นะ ห้าสิบบาทพอแล้วแหละ เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย อีกแล้วเหรออีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอ มา เต็มจอ เดี๋ยวนะ ไม่เต็มจอ แต่ก็ได้อยู่ เกือบเต็มจอขาดช่องเดียวว่ะ ตั้งหนึ่งร้อยได้ปะ เอออย่าบอกนะ What what the fuck เดี๋ยวก่อน ตาฝาดปะเนี่ย คิดถูกจริงๆที่มาเกมนี้รอบนี้ หนึ่งหมื่นบาทดอกนี้รู้เรื่องเลย เฮ้ย ขออีกทีได้ปะ ขออีกทีไม่ขอเลย ขออีกทีนึง ขออีกทีนึงจะไม่ขออีกเลย ขออีกทีนึงจะไม่ขออีกเลย มันมาอีกแล้ว มันกระโดดอีกแล้วไง กระโดดแล้วให้หรือเปล่า นะ กระโดดแล้วให้หรือเปล่า ยังไง ไม่ได้ว่ะ ยังได้ลุ้นอยู่ ประทัดเหรอโห อะไรก็ได้มาเต็มจอมา โอเค ประทัดว่ะ มันจ่ายไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะประทัดอ่ะ แต่ก็ได้อยู่ โอ้โหสามพันเองอ่ะน้อยมาก แต่กำไรเยอะมากเลย พอดีกว่า โอ้โห มาไวไปไวมากวันนี้บอกเลย โอ้ย ค่อนข้างไวไม่ถึงห้านาทีมั้ยเนี่ยถึงปะโอ้น่าจะพอแค่นี้ดีกว่าน้องรักสล็อตขอตัวลาไปก่อนนะวันนี้ โอ้โห ช่องนี้คือแบบ คือกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยในการทำคลิปต่อๆไปนะ ผมจะมีเกมอะไรมาแนะนำอีกก็ ไว้เจอกันนะผมเกมใหม่ในค่าย พี จี ช่วงนี้ก็กำลังจะออกมาด้วยดิรอติดตามได้เลยนะ โอ้โห บ๊ายบาย